สวัสดีครับมาพบกับรายการโหนเสาชิงช้าดำเนินรายการโดยหนุ่มกันไก่ครับ สำหรับช่วงนี้สนับสนุนโดยน้ำมันเครื่องYAMALUBEน้ำมันเครื่องแท้จากยามาฮ่านะครับ สำหรับประเด็นเด็ดประเด็นร้อนวันนี้นะครับพูดถึงเรื่องรถจักรยานยนต์ยามาฮ่านะครับทั้ง2รุ่นเป็นยามาฮ่า Aerox กับยามาฮ่า NMAX นะครับว่ารุ่นไหนแรงกว่ากันนะครับเป็นข้อถกเถียงกันมานานนะครับผมสำหรับทั้งสองฝ่ายนี้นะครับมาถึงฝ่ายแรกเลยครับฝ่ายของน้อง
รุ่นหนูสิ หนูรักค่ะ
หนูรัตคุณหนูรัตคิดว่ารถของคุณหนูรัตแรงยังไงครับ
ก็ พี่หนุ่มดูนะรถหนูต้องแรงก่อนอยู่แล้วค่ะเพราะว่าหนูขับไปซื้อกับข้าวก็ซื้อกับข้าวเข้ากลับมาก็ซื้อกับข้าวไปด้วยใช่แล้ว
คิดว่าเวลาขี่ไปซื้อข้าวแล้วมันแรงมาก
แรงมากเพราะว่าขับไปออกจากบ้าน20ก็แรง40แรงมากๆเลย
โอเคครับงั้นพักฝั่งนี้ไปก่อนแล้วมาฟังฝั่งนี้กันนะครับครับมาสัมภาษณ์อีกฝั่งหนึ่งกันคือฝั่ง NMAX ของคุณป้าณัฐิกานะครับว่าคุณป้าณัฐิกานี้รถคุณป้าแรงยังไงครับ
เอากูมาทำไม
อ้าวทำไมคุณป้าพูดอย่างนั้นนะครับคุณป้าคิดว่ารถคุณป้า
แรงรถกูแรง
แรงแน่นอน
ใช่พระท่านย่อมรู้ ไม่เชื่อมึงถามพี่โนดสิเดี๋ยวพี่โนดมา
รถไหนครับ
พี่โนดมารถกูแรง
เอาแล้ว
กูนั่งเฉยๆรถกูก็แรง
โอ้โห
ไอ้นาย เชื่อกูสิรถกูแรงรถกูแรง
ถ้าเป็นอย่างนี้นี่ผมว่าคุยกันไม่รู้เรื่องแน่นะครับผม โอเคครับเรากลับมาที่คุณหนูรัตน์ Aerox ดีกว่านะครับว่าคุณหนูรัตน์ Aerox นี้เคยเข้าศูนย์บริการไหมครับ
เข้าค่ะพี่หนุ่มหนูเข้าเกือบทุกเดือนเลยค่ะ
แล้วคุณหนูรัตน์นี้รู้ไหมครับว่าทางยามาฮ่านี้ใช้น้ำมันเครื่องอะไรครับ
ยามาฮ่ายามาฮ่ายามาลูใช่ค่ะ
น้ำมันเครื่องแบบไหนครับ
น้ำมันเครื่องของยามาฮ่าแท้อะนี่หนูพกมาด้วยค่ะเนี่ยค่ะ
โอ้
ใช่
โอ้กูก็ใช้แบบมันนี่แหละ
แต่ของหนูแรงกว่า
กูใช้แบบมันนี่แหละ
ไม่ได้นะ
โอเคครับสรุปว่าน้ำมันเครื่องยามาฮ่านะครับเป็นน้ำมันเครื่องมาตรฐานโดดเด่นนะครับด้วยคุณสมบัติมากกว่าน้ำมันทั่วไปนะครับผมเพิ่มประสิทธิภาพการหล่อลื่นนะครับลดแรงเสียดทานของเครื่องยนต์นะครับแล้วก็เพิ่มอัตราเร่งและประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นครับผมYAMALUBEเป็นน้ำมันเครื่องแท้จากยามาฮ่า
ใช่ค่ะ
นี่ใครไม่ใช้น้ำมันเครื่องYAMALUBEจากยามาฮ่าขอให้พระลงโทษมึงอย่างหนัก
ดมกาวเนี่ย ดมกาวแน่